วันนี้นะบูยาบอกขวาสะบัดโอ้โหไปท้องฟ้าแล้วครับผมนะมีกระสุนฉันอยู่ด้วยนะปักไอวอลด้วยความชำนาญแล้วออกขวาเปล่าออกขวาแล้วครับผมนะมาวัดกันตัวตัวไปเลยนะไม่รู้ซีโน่โซคิวเนี่ยเขาตึงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวดูกันเอาเองดีกว่านะครับมาเลยครับผมมาเด้ฮะหมูปันรับสาดซ้ายออกซ้ายติดซ้ายยัดเข้าไปบนฟ้าอีกหนึ่งที่มาเทวดาหลบกันให้วุ่นเลยครับกระสุนไปเลยครับออกขวาเกี่ยวดีอย่าไปยอมยอมไม่ได้เกิดมาเป็นคนยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้มดมันยังไม่ยอมเราเป็นคนเรายอมได้ไงบ้าหรือเปล่าใครก็จะยอมพันยาก่อนนะครับมาแล้วครับทางด้านซ้ายครับทางด้านซ้ายอ๋อไม่ใช่คนนั้นอีกคนนึงครับเขายิงกันอยู่เห็นไหมขีดแดงๆก็คือมาแล้วครับเปิดมาแล้วครับเปิดคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาชื่อเต็มซะด้วยอ้าว C7 นะครับ C7 รู้จักกระเป๋ารู้จักกระเป๋าโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าหัวป๊ะออกขวาสะบัดเอาให้จบออกซ้ายเกี่ยวให้บิดเกี่ยวให้บิดไอ้บ้ามันดีว่ะเยี่ยมนี่แหละครับคุณเล่นเครื่องผมจนผมติดแล้วเหมือนกันนะฮะแล้วช็อตนี้หยุดไม่อยู่หรอกบอกเลยถ้าเครื่องติดเมื่อไหร่หยุดไม่อยู่ใครก็ได้หยุดฉันเดียวหยุดไม่ได้แล้วฉันไปแล้วครับโค้งก็ไม่เบรกครับไปแล้วครับไปแล้วครับโค้งก็ไม่เบรกออกซ้ายสะบัดใส่อีกหนึ่งทีออกซ้ายอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งไปเอาอีกทีหนึ่งเอาขวามาเอาขวาเอาขวาขวาดิซ้ายดิซ้าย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 ดิซ้ายดิเปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อนเอาให้จบม้วนนี้ม้วนนี้ม้วนนี้ take ห้า take ห้า โอ้โหมี take หกจนได้ครับเฮ้ย take หกเปิด take หกเปิดไปเร็ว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 คนกำกับไม่มาคนกำกับไม่มาเบ้เบ้ดิโอ้โห take หกยังไม่จบโอ้โห ยังไม่จบ take หกอีกเหรอวะ take เจ็ดเอา take เจ็ดต่อ take เจ็ดใส่ต่อ มาดิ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 เอาดิปาดซ้ายมาขวาและช็อตนี้จบ solo kill ของจริงไม่ติงนัง